สวัสดีครับ วันนี้น้องกาฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ กับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นตัว อี แอล นะครับทุกคนราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ รถสวยเกรด A รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับประกันโครงสร้าง ตัวรถรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยแบบนี้เลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับ นี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ร้านน้องฟิวมี สาม สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ สาขาสี่แยกตาปาน อำเภอเมือง ตำบลมะขามเตี้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และอีกสาขาหนึ่งทางไปสนามบินนะครับ ทางถนนตัดใหม่ทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ตรงหนองจอกมีนบุรี ถนนมิตรไมตรีคูขวางเหนือนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับน้องฟิลได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ จะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ นี่ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวรถมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัว Honda ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย สภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ สีเดิมโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดด้านแก้มมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยางนะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ยางแม็กซีดนะครับ นี่ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ดอกยางหนาๆเลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยทีเดียว ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเลนวอชนะครับ มีกระจกติด อ่า มีกล้องติดกระจกด้วยนะครับ นี่ จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจก เวลาเราเลี้ยวนะครับ ก็จะมีกล้องที่หน้าจอทัชสกรีนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจกนะครับ สวยๆเลยนะครับ คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับ นี่ คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้ามจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นี่ น็อตจุดแต้มสีเดิมนะครับ น็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงานนะครับ พี่บี ลูกค้า นี่แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับนี่ แผ่นเพจเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพรถสวยๆนะครับนี่ จุดแต้มสีนะครับหัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่งนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สภาพเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับจะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่ จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับนี่ คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวคอนโซลของเขาก็จะเป็นคอนโซลสีดำ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพใหม่มาก เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ อันนี้จะเป็นเก๊ะหน้ารถ นี่ นี่ ช่องใส่ของนะครับนี่อุปกรณ์คู่มือต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ในมีในส่วนของกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มีกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อย นะครับนี่ล็อกนะครับตัวนี้ก็สามารถล็อกปลดล็อกได้ด้วยนะครับจากด้านข้างนะครับ นี่ด้ามจับโครเมียมนะครับ และด้านข้างก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กเรียบร้อยนะครับนี่ หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คนะครับนี่แกดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ด้านในนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับพับแขนวางแขนได้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะบอกเลยว่าสภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับไม่มีหยุกยุ่ย ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยเลยนะครับสภาพเบาะบอกเลยว่าใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเบาะใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยพับแขนวางแขนได้เรียบร้อยนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับน้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นรูปตัว C นะครับนี่ ไฟท้ายด้านหลังของเขาก็จะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะครับนี่ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ Honda นะครับ Civic ตัว อี แอล นะครับ ตัวโลโก้ Honda ตัวโลโก้ Civic นะครับ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ มีกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดแต้มสีเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เป็นยางเดิมนะครับนี่ สภาพสวยๆเป็นกันความร้อนเดิมๆ หัวน็อตเดิมนะครับนี่ ไม่มีขยับนะครับนี่ภายในของเขาก็กว้างเลยทีเดียวนะ ใส่ของอุปกรณ์ได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของล้อสแปร์นะครับ อุปกรณ์แม่แรงนะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนี่ กว้างๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆเลย ใครสนใจตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ เป็นตัว อี แอล ด้วย ภายในของก็กว้างๆนะครับ แม็กอาร์คเดิมนะครับ แม็กอาร์คเดิมๆ ภายในกว้างนะครับนี่ มีพับแขนวางแขนนะครับ วางแก้วน้ำได้ด้วย คนขับก็จะมีในส่วนของ smart keyless เรียบร้อยนะครับ อ่า จุดแต้มสีเดิม หัวน็อตเดิมนะครับ แม็กอาร์คเดิมๆ นี่ แม็กอาร์คเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะจะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับ คนขับสตาร์ทนะครับ เป็นปุ่ม push start นี่น้องฟิวสตาร์ทนะครับนี่ คนขับจะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับ ปุ่ม push start เรียบร้อยนะครับ กระจกปรับออโต้ซ้ายขวานะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction สี่ก้านนะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียง เปลี่ยนวิทยุต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกับ cruise control นะครับนี่ ตัวนี้มีปุ่ม cruise control เรียบร้อยนะครับนี่ และเวลาเราเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับนี่ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องนะครับ ติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องติดกระจก นี่ ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน นะครับ แปดหมื่นสองพันสาม กิโลนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ กุญแจรีโมทได้ถึงสองดอกเลยทีเดียว นี่ หน้าจอของเขานะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ นี่เสียง ลำโพงดังดีมากนะครับ นี่ ลำโพงดังดี แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับ รถเกรด A นะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับ จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ นี่ เกียร์ออโต้ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ เบรกโฮม เบรกโฮมนะครับ ตัวนี้ ปุ่มประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ ปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Eco นะครับ ตัวนี้ ช่องใส่ของก็ลึกนะ นี่ สวยๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็สามารถดันมาดันไปด้านหลังหรือว่าดันไปด้านหน้าได้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับที่วางของใส่ของ ไอตัวนี้เป็นบัตรบัตรถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุกคน นี่ สวยๆนะครับ ไฟเปิดได้ปกตินะครับ คนขับก็มีกระจกด้วยนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ กับเจ้า Honda Civic นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่ อ่า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย